ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติพร้อมด้วยนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับร่วมส่งมอบนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศแบบผลิตออกซิเจนบวกลบโดยได้มีการส่งมอบแบ่งเป็นเครื่องขนาดใหญ่ที่สามารถตั้งโต๊ะได้จำนวน 26 เครื่อง เครื่องเล็กพกพาจำนวน 24 เครื่องโดยมีอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุและอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นผู้รับมอบในครั้งนี้โดยการส่งมอบในครั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้กล่าวว่าทางด้านวช.ได้มีการสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมเพื่อช่วยลดอัตราการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยได้สนับสนุนนักวิจัยพัฒนานวัตกรรมเพื่อนำมาป้องกันการติดเชื้อจากอากาศซึ่งได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับและทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการพัฒนานวัตกรรมดังกล่าวขึ้นซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในพื้นที่ต่างๆทั้งพื้นที่ปิดเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพอากาศที่มีการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์ในอากาศให้น้อยลงซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญในการช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ได้
งานวิจัยนวัตกรรมที่มีการพัฒนาขึ้น ก็จะมุ่งสู่ในเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดในช่วงแรกของงานวิจัยที่แล้วเสร็จก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่หน่วยงานนะคะหรือศูนย์ดูแลนำร่องที่จะเข้าไป ดูว่าในส่วนของการทำงานในลักษณะดังกล่าวเนี่ยสามารถตอบรับจากการใช้งานในการดูแลกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะทางกระทรวงพม.เนี่ยค่ะเป็น partner ที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะในแต่ละศูนย์การดูแลนะคะทั้งทางผู้พิการสูงอายุเนี่ยพบว่านวัตกรรมที่ได้นำเข้าไปในแต่ละศูนย์ ไม่เฉพาะในเรื่องของตัวเครื่องฟอกอากาศอีออนบวกลบแต่เพียงอย่างเดียวนะคะแต่นวัตกรรมอื่นๆนะคะที่เรื่องของการลดการสัมผัสหรือว่าในเรื่องการดูแลเพื่อให้เกิดการ ป้องกันนะคะ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ขณะที่นายพิสิทธิ์นักวิจัยผู้พัฒนานวัตกรรมดังกล่าวได้กล่าวว่านวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศแบบผลิตออกซิเจนบวกลบถือว่าเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่พัฒนาทดสอบประสิทธิภาพในการทำปฏิกิริยากับเซลล์หรืออนุภาคต่างๆของไวรัสและแบคทีเรียในอากาศโดยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเพื่อช่วยลดอัตราการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ได้
นวัตกรรมตัวนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางท่านเลขาสวช.มากๆเลยนะครับที่มอบทุนและสนับสนุนในการสร้างนวัตกรรมของคนไทย ซึ่งในจุดตรงนี้เนี่ย ประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยผมมองว่ายุคโควิดยุคนี้นะครับแล้วของเราได้ผ่านการ ทดสอบและวิจัยอีกรอบหนึ่งจากทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าสามารถที่จะช่วยคนไทยได้เป็นอย่างดี
ทางด้านนางสาวสุจิตราพิทยนรเศรษฐ์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุได้กล่าวว่าภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 กรมกิจการผู้สูงอายุได้ดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างเต็มที่ตามมาตรฐาน ซึ่งการได้รับนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศนี้สามารถนำไปใช้ดูแลและป้องกันกลุ่มเปราะบางให้ปราศจากเชื้อโรคสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีพร้อมก้าวสู่สังคมสูงวัยและการดูแลผู้พิการได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นขณะที่นางสาวสรานพัฒน์อนุมัติราชกิจอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้กล่าวขอบคุณทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับรวมถึงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ถือว่ามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนวัตกรรมดังกล่าวให้เกิดขึ้นซึ่งการได้รับมอบในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะนำไปดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการ